สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ สิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอเหมือนเดิมกับผมปาล์ม3บาท5บาท กับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมที่เชลซีครับจะลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกบุกไปเยือนนิวคาสเซิลที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับจะเตะกันในวันเสาร์เวลา 3 ทุ่มนะครับก็เป็นโปรแกรมที่ถือว่าแฟนสิงห์บลูอาจจะไม่ต้องดึกมากนะครับแล้วก็เตะพร้อมกับทีมที่เบียดลุ้นจ่าฝูงกับเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลหรือแม้กระทั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็จะลงสนามในช่วงเวลาเดียวกันนี้นะครับแต่ก่อนที่จะไปติดตามรายละเอียดนะครับการแถลงข่าวของโทมัสทูเคิลมีอะไรบ้างรวมไปถึงความพร้อมของทั้ง2ทีมนะครับก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับใครสนใจรถยนต์ Suzuki ไม่ว่าจะเป็น Swift Celerio XL7 หรือว่ารุ่นอื่นๆช่วงนี้มีโปรโมชั่น Suzuki Deal D-Day นะครับไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศหรือว่าที่เว็บไซต์ครับ www.suzuki.co.th แล้วก็เหมือนเดิมครับขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดารวมไปถึงสิงห์ยูสุโซดานะครับเกมในวันเสาร์เตะ 3 ทุ่มนะแนะนำให้ซื้อเครื่องดื่มทั้งยูสุโซดาแล้วก็ทางเลมอนโซดาติดตู้เย็นเอาไว้ครับจะได้ดูเชลซีแบบสดชื่นตลอด 90 นาทีนะครับก็ประเด็นหลักๆของการสัมภาษณ์ของโทมัสทูเคิลนะครับในวันศุกร์ตอนทุ่มครึ่งนะครับก็พูดถึงความพร้อมของทีมนะครับก็มีทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวไม่ดีนะฮะข่าวดีก็คือทางด้านของเซซ่าอาสปลิเกตานะครับรวมไปถึงทางด้านเอ็นโกโลกองเต้แล้วก็อันเดรสคริสเตนเซนเนี่ยพร้อมที่จะลงเล่นให้กับทางเชลซีนะครับขณะที่ข่าวร้ายก็คือติโมแวร์เนอร์โรเมลูลูคาคูก็มีอาการบาดเจ็บไม่ได้เดินทางมาด้วยรวมไปถึงคริสเตียนพูลิซิชถึงแม้ว่าเราจะเห็นภาพการซ้อมแล้วนะครับแต่ว่าพูลิซิชเนี่ยทูเคิลบอกว่าถ้าจะพร้อมลงสนามน่าจะเป็นเกมที่เจอกับทางเบอร์ลี่ก็น่าจะอีกสัก 2-3 นัดต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นเกมกับนิวคาสเซิลเนี่ยลูกาคูแวร์เนอร์แล้วก็พูลิซิชลงสนามไม่ได้แน่นอนแล้วก็อีกคนหนึ่งที่เป็นข่าวใหญ่เข้ามาเป็น breaking news เลยก็คือ มาเตโอ โควาซิชครับมีอาการบาดเจ็บที่แฮมสตริงนะครับโทมัสทูเคิลก็ให้สัมภาษณ์ในลักษณะที่ว่าเขาเป็นคนที่มีส่วนผิดนะครับที่ให้ซ้อมหนักเกินแล้วก็ทำให้มาเตโอ โควาซิชมีอาการบาดเจ็บที่แฮมสตริงก็จะลงสนามไม่ได้ในเกมกับนิวคาสเซิลส่วนอีกคนนึงก็คือรูเบน รอฟตัสชีครับมีอาการบาดเจ็บที่สะโพกก็ดูแล้วอาจจะต้องเช็คฟิตนะครับอ่ะนี่เป็นความพร้อมของทางฝั่งเชลซีนะครับซึ่ง line up ที่คาดว่าจะลงสนามนะครับไปดูกันก่อนเลยเชลซีเนี่ยประตูน่าจะเป็นทางเอดูอาร์เมนดี้นะครับเกมรับเซซ่าอาสปริเกต้ากลับมาอย่างที่บอกก็จะได้เล่นกับเตียโกซิวาแล้วก็อันโตโนรูดิเกอร์เขาคาดการณ์ว่าอันเดรสคริสเตนเซนเนี่ยจะเป็นตัวสำรองไปก่อนนะครับตรงกลางเนี่ยก็น่าจะเป็นจอร์จินโญ่กับเอ็นโกโลกองเต้กองเต้ฟิตกลับมาพอดีสลับที่กับโควาซิชที่มีอาการบาดเจ็บนะครับขวาน่าจะเป็นรีสเจมส์ซ้ายจะเป็นเบนชิเวลครับตัวรุกน่าจะเป็นเมสันเมาส์กับคาลัมฮัสซันโอดอยครับเขาคาดการณ์ว่าฮัสซันโอดอยฟอร์มไปดีในทั้งฟุตบอลถ้วยแล้วก็ ในเกมพรีเมียร์ลีกก่อนหน้านี้ก็ทำได้ดีน่าจะได้ลงเล่นก่อนที่จะเป็นฮาคิมซีเยกแล้วก็หน้าตัวเป้าเป็นคายฮาวเวิร์สครับจากการคาดการณ์ก็แผน 3-4-2-1 นะครับถ้าถามว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งตรงไหนก็ต้องดูว่าถ้าอันเดรสคริสเตนเซนฟิตก็อาจจะได้เล่นเป็นเซนเตอร์ฝั่งขวาแล้วก็อาจจะขยับอัสปริเกต้าเป็นวิงแบ็กขวาหรืออัสปริเกต้าถ้ายังไม่สมบูรณ์ 100% ก็อาจจะให้คริสเตนเซนเล่นเป็นเซนเตอร์ฝั่งขวาแล้วก็รีสเจมได้ลงเล่นทางวิงแบ็กที่เหลือผมดูแล้วอาจจะมีคาร์ลมาซันโอดอยที่อาจจะเล่นมาติดๆกันอาจจะให้ฮาคิมซีเยกลงเล่นหรือเปล่าแค่นั้นเองที่เหลือผมว่าไม่มีปัญหาแล้วครับคายฮาวเวิร์สเมสันเมาส์ถ้าใครจะเลือกไว้ในแฟนตาซีผมว่าน่าจะได้ลงเล่นรูดิเกอร์ก็พร้อมที่จะลงสนามรวมไปถึงเอดูอาร์เมนดี้แล้วก็เบนชิเวลผมว่าตำแหน่งที่ไล่มาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยน่าจะเกือบ 100% แล้วจะมีแค่เซนเตอร์ตรงที่คริสเตนเซนถ้าฟิตก็อาจจะได้เล่นแทนซิวาหรือแม้กระทั่งในตำแหน่งของอัสปริเกต้าถ้าเกิดคริสเตนเซนความฟิตถึงก็อัสปริเกต้าอาจจะเป็นตัวสำรองก็ได้แล้วก็มีตำแหน่งของฮัสซันโอดอยนะครับที่ได้เล่นมาหลายๆเกมถ้าอ่านเกมอีกแบบนึงก็มองว่าพักบ้างให้ฮาคิมซีเยกลงมาแต่จากสื่อคาดการณ์เป็นชุดนี้ก่อนนะครับแล้วเขาก็มองว่าฮัสซันโอดอยน่าจะได้สตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับส่วนทางฝั่งของนิวคาสเซิลกุนซือสตีฟบรูซไปแล้วครับจะใช้ผู้ช่วยแกรมโจนส์นะครับก็ไม่มีแน่ๆก็คือทางด้านของ พอลดัมเมตเจ็บนะครับแล้วก็ทางเฟรดดี้วูดแมนก็มีอาการบาดเจ็บเช่นกัน ตรงกลางได้จอนโจชิวีเนี่ยนะครับน่าจะพ้นแบนกลับมาแล้วด้วยนะครับได้เล่นกับมิเกลอามิรอนแล้วก็อิซักเฮเดนขณะที่เกมรับเนี่ยเขาว่าน่าจะเป็นคีแลนคลาร์กจามาลรัสเซลแล้วก็เอมิลคราฟประตูเนี่ยจากข่าวบอกว่ามาตินดูบราฟกาน่าจะได้ลงเล่นแล้วนะครับน่าจะหายกลับมาแล้วก็มีโอกาสที่นิวคาสเซิลจะเรียกว่าให้ลงเล่นเฝ้าเสาเป็นตัวจริงแทนที่ของคาวดาโลนะครับก็กลับมาซ้อมกับทีมได้ครั้งแรกนะหลังจากเจ็บไป2สัปดาห์ก็น่าจะแทนที่ของคาวดาโลเลยหรือว่าถ้ายังฟิตไม่ 100% ก็คาวดาโลอาจจะได้เล่นก็ได้นะส่วนจอนโจเชลวี่เนี่ยแบนแค่เกมเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็กลับมาได้นะจะมี แนวรุกก็น่าจะเป็นแม็กซิแมนกับคัลลัมวิลสันกลางก็อามิรอนเฮเดนเชลวี่ขวาฮาเวียร์เมกินโยซ้ายแมตต์ริชชี่ดูแล้วนิวคาสเซิลไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่แต่ถ้าดูจาก line-up ของนิวคาสเซิลเนี่ยน่าจะเปลี่ยนแปลงจากเกมที่แล้วไปพอสมควรนะครับเพราะว่าได้ดูบราฟกากลับมาเชลวี่ก็พ้นแบนน่าจะลงสนามได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ทัศนะคู่นี้นะครับก็ผมว่าทางนิวคาสเซิลกำลังเสียกระบวนครับคือการเสียสตีฟบรูซไปเนี่ยได้แกรมโจนส์ซึ่งเป็นผู้ช่วยเนี่ยผมว่าเอามาแค่ขัดตาทัพแล้วก็ปัญหาภายในของสโมสรในการที่จะหากุนซือคนใหม่ข่าวว่าเป็นเปาโลฟอนเซกาบ้างหรือแม้กระทั่งเป็นเอริกเทนฮากบ้างตอนนี้ผมเชื่อว่ามันกระทบกับนักเตะในทีมแน่นอนนะครับซึ่งพอมันกระทบไปแล้วเนี่ย ผมว่าบรรดาผู้เล่นตัวหลักเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแม็กซิแมนคาร์ลวิลสันยังไม่รู้ทิศทางของสโมสรเชื่อว่าเสียสมาธิผมเห็นหลายเกมที่นิวคาสเซิลเล่นกันค่อนข้างสเปะสปะค่อนข้างใจลอยนะครับและจุดที่เป็นปัญหาของนิวคาสเซิลหลักๆคือนิวคาสเซิลเนี่ยมักจะเป็นทีมที่เสียประตูง่ายเกมรับไม่ค่อยเหนียวแน่นนะครับสถิติก็บอกนะครับว่านิวคาสเซิลเนี่ย นะครับมีสถิติในการ ไม่ชนะคู่แข่งมา 9 เกมแล้วนะครับในพรีเมียร์ลีก 9 เกมหลังสุดนะครับขณะที่เชลซีเนี่ยเอาชนะ 5 จาก 6 แมตช์ในการเจอกับนิวคาสเซิลในทุกรายการสังเกตว่าเชลซีเนี่ยขี่นิวคาสเซิลมากๆถ้าจำได้เชลซีแพ้แมตช์หนึ่งผมเชื่อว่าแฟนๆที่ดูอยู่คงจำได้คือเกมที่ เชลซีคุมตอนนั้นเป็นแฟรงค์แลมพาร์ดแล้วโดนยิงท้ายเกมโอ้ตอนนั้นนิวคาสเซิลโป้งเดียวจบเลยถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็นอิซัคเฮเดนประตูเดียวจบเลยนั่นคือเกมที่ทำให้ผมจำได้ว่าวันนั้นวิเคราะห์วิจารณ์ก็มีโมโหเหมือนกันว่าโอ้โหโดนโป้งเดียวจอดเลยเราปิดเกมไม่ดีพอนะขณะที่นิวคาสเซิลเนี่ยยิงประตูได้ต่ำกว่า 2.5 ลูกจาก 4 เกมหลังสุดในการเจอกับเชลซีแต่ไม่แปลกใจนะครับคือนิวคาสเซิลเนี่ยเขาพึ่งพาแม็กซิแมงกับคาร์ลวิลสันซะเยอะนะครับถ้าถามผมว่านิวคาสเซิลเนี่ยความอันตรายอยู่ตรงไหนนะครับผมบอกเลยก็นี่แหละครับ2คนนี้แหละแม็กซิแมงกับคาร์ลวิลสันอีกคนหนึ่งที่จะมองข้ามไม่ได้คือบอลตรงกลางจากทางมิเกลอามิรอนแล้วก็ลูกกลางอากาศถ้าเรียงลำดับความอันตรายสุดผมคงมองไปที่คัลลัมวิลสันคนไหนที่จะยิงเชลซีได้จริงๆผมมองคัลลัมวิลสันนะครับว่าเขาดีตั้งแต่ตอนเล่นกับบอร์นมัธแล้วเคยมีข่าวกับเชลซีด้วยแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นผู้เล่นที่ค่อนข้าง underrate หรือว่าเป็นผู้เล่นที่อาจจะคล้ายๆกับมาลอนแฮร์วูดอดีตกองหน้าเวสต์แฮมคล้ายๆกับกองหน้าอังกฤษทั่วไปที่หาได้อย่างอาจจะไม่ถึงกับเจอร์เมนเดโฟนะแต่คือเล่นได้ประมาณนี้ครับพอมาเล่นทีมใหญ่แบบสมมติแมนยูกับคาร์ลัมวิลสันหรือลิเวอร์พูลกับคาร์ลัมวิลสันน่ะก็ดูแล้วอาจจะไม่ work แม้กระทั่งถ้าเราจำมันได้ลิเวอร์พูลเคยดึงริกกี้ลัมเบิร์ตมาจากเซาท์แฮมป์ตันที่ยิงระเบิดระเบ้อแต่ว่าก็ไม่ work หรือแดนนี่อิงส์ก็ได้นะครับถ้ามองในอีกมุมนั้นอิงส์ก็ไม่ work กับลิเวอร์พูลเหมือนกันอาจจะด้วยอาการบาดเจ็บผมว่าคาร์ลัมวิลสันก็ประมาณนี้ครับคือเล่นกับนิวคาสเซิลหรือว่าทีมอย่างวิลล่าอย่างเวสต์บรอมนะครับอย่าง ฟูลแลมแต่ว่าเล่นกับทีมใหญ่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทีนี้วนกลับมาเรื่องของนิวคาสเซิลเนี่ยความอันตรายอยู่ที่การเลี้ยงกินตัวของแม็กซิแมงแต่ผมเชื่อว่ามันอาจจะมีข่าวดีปนเข้ามาเล็กน้อยนะครับตรงที่พอโควาซิชเจ็บเนี่ยได้กองเต้มาผมว่ากองเต้จะเก็บกวาดแม็กซิแมงได้ดีระดับหนึ่งคือ การเลี้ยงของแม็กซิแมงเนี่ยมีสถิติในการผ่านมากที่สุดเป็นระดับท็อปของพรีเมียร์ลีกพอๆกับพวกวิลฟรีดซาฮาแต่ผมเชื่อว่าถ้าเขาเลี้ยงผ่านเกมรับเชลซีกว่าจะไปถึงเตียโกซิวาคริสเตนเซนหรือรูดิเกอร์เนี่ยถูกทำลายจังหวะโดยกองเต้หรือแม้กระทั่งมีเมสันเมาส์ที่ไปคอยไล่ในแนวบนเนี่ยผมเชื่อว่าเชลซีจะเก็บกวาดแม็กซิแมงได้แล้วก็อาจมีโอกาสที่จะตัดเขาออกจากเกมเลยเมื่อเชลซีตัดแม็กซิแมงออกเนี่ยตัวเลี้ยงกินตัวของนิวคาสเซิลก็จะเหลือแค่อัลมิรอนซึ่งอัลมิรอนตัวเล็กและผมก็มองว่าเขาเลี้ยงมาจากแนวหลังนะครับจากมิดฟิลด์เนี่ยดูอันตรายน้อยกว่าแม็กซิแมงเกมนี้ผมคาดเดาว่าเชลซีน่าจะพยายามตัดแม็กซิแมงออกจากทีมแต่ อย่าลืมว่าต้องพยายามที่จะตัดคาร์ลัมวิลสันออกไปด้วยนะครับเพราะคาร์ลัมวิลสันเป็นกองหน้าประเภทโป้งเดียวจอดความอันตรายของวิลสันเนี่ยเราได้เห็นมาแล้วครับว่าบางเกมสูสีเนี่ยคาร์ลัมวิลสันยิงให้นิวคาสเซิลมี3คะแนนรอดตกชั้นได้เพราะฉะนั้นจุดหนึ่งที่ผมระมัดระวังมากก็คืออย่า เรียกว่าเกมรับเราอย่าเสียสมาธิจนแบบออกบอลพลาดกันเองหรือแม้กระทั่งเขามีจังหวะ set piece แล้วบอลคลุกคลิกหน้าประตูแล้วเขาทำประตูได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองนิวคาสเซิลความอันตรายมีแค่แม็กซิแมงวิลสันแล้วก็อัลมิรอนแค่นั้นเองส่วนจุดเด่นของเชลซีเนี่ย ผมว่าการเปลี่ยนจากลูกาคูเป็นไคฮาเวิร์ตเราสังเกตนะฮะว่าไคฮาเวิร์ตในเกมที่เล่นลีกคัพคาราบาวคัพกับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยไคฮาเวิร์ตทำประตูได้ผมสังเกตหลายครั้งแล้วว่าพอไคฮาเวิร์ตไปยืนเป็นตัวสูงเนี่ยคือยืนด้านบนเนี่ยเขาก็มักที่จะทำสกอร์ได้คืออาจจะ2แมตช์1ลูกหรือ3แมตช์2ลูกคือมีค่าเฉลี่ยที่มันไม่ได้แบบแย่จนเกินไปเพราะฉะนั้นนี่คืออีกหนึ่งอาวุธของเชลซีที่ผมเคยพูดไปแล้วครับว่าต่อให้ไม่มีลูกาคูเนี่ยเราก็ย้อนกลับไปแผนที่เราเคยเล่นเมื่อซีซั่นที่แล้วคือการใช้ไคฮาเวิร์ตถึงแม้ว่าไคฮาเวิร์ตจะไม่ได้พิงไม่ได้พักไม่ได้กระแทกกับเกมรับนิวคาสเซิลแต่ในอีกมุมหนึ่งคือเรื่องของการเคลื่อนที่ของเขาเนี่ยผมเชื่อว่าจามาลรัสเซลคีรันคลาร์กกับการรับมือกับไคฮาเวิร์ตเนี่ยผมว่าก็อาจจะหนักเรียกว่าไม่ยิ่งหย่อนกับการเจอกับลูกาคูนะครับอีกจุดหนึ่งผมว่าการมีโอดอยถ้าเขาได้เล่นนะเอมิลคราฟหรือฮาเวียร์มาคินโยเนี่ยเจอโอดอยที่คล่องแคล่วหรือเจอเมสันเมาส์ที่ต้องบอกว่าเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาเนี่ยกลางที่ช้าๆอย่างอิซัคเฮเดนหรือฮาเวียร์มาคินโยที่เจอเทคนิคบอลริมเส้นจากฮัสซันโอดอยมีโอกาสที่จะเสร็จเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเชลซีถ้าไม่ประมาทนะครับ น่าจะเก็บ3คะแนนจากนิวคาสเซิลได้ไม่ยากเพียงแต่ว่าอาจจะมีช่วงแรกที่มันฝืดหน่อยด้วยความที่เราไม่มีกองหน้าตัวเป้าผมบอกเลยนะครับว่าการไม่มีกองหน้าตัวเป้าเนี่ยโอเคเกมกับนอริชมาอาจจะแสดงผลให้เห็นว่าเรายิงถึง7เม็ดก็จริงแต่ว่านอริชวันนั้นต้องยอมรับว่าห่วยมากจริงๆนะครับแต่นี่คือนิวคาสเซิลและเล่นต่อหน้าประธานสโมสรเล่นต่อหน้าแฟนบอลกว่า 3-4 หมื่นคนเพราะฉะนั้นการไปเยือนนิวคาสเซิลจาก สกอร์ที่เวลาเราเจอก็มักจะไม่ได้ยิง 3-4 เม็ดนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าเป็น3คะแนนที่เชลซีอาจจะต้องเอาตัวรอดไปก่อนนะครับนิวคาสเซิลเป็นอีกทีมหนึ่งที่ยังไม่ชนะใครนะครับผมเลยมองว่านิวคาสเซิลน่าจะเสร็จเชลซีแน่แต่ว่าแฟนเชลซีอย่าไปหวังว่า2เม็ด3เม็ดยิงขาดผมว่า 2-0 น่าจะได้หรืออาจจะแค่ประตูเดียวเท่านั้นเองเน้น3คะแนนแล้วก็พยายามเก็บ clean sheet ให้ได้ผมฟันธงแล้วกันครับไม่ 1-0 ก็ 2-0 ครับผมว่าไคฮาเวิร์ตน่าจะทำประตูได้อาจจะรวมไปถึงเมสันเมาท์ที่น่าจะมีบทบาทนะครับก็ฟันธงสกอร์ไว้ที่ 1-0 หรือไม่ก็ 2-0 นะครับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้มีความเห็นคล้ายๆกับผม ว่าอย่างไรบ้างหรือแตกต่างว่าเฮ้ยตัวอันตรายอาจจะเป็นบอลแนวลึกจากจอห์นโจเชลวีนะครับหรือว่าพอไม่มีลูกาคูแล้วเกมรุกเชลซีอาจจะมีปัญหาลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้หรือว่าทายสกอร์กันเข้ามาได้เลยนะครับส่วนใครที่อยากชมการวิเคราะห์วิจารณ์แบบเต็มๆนะครับก็ไปดูคลิปย้อนหลังของรายการ Before the Game เดี๋ยวผมลงไว้ให้ในคอมเมนต์ดีกว่าจะได้ดูนะฮะก็วิเคราะห์ทุกคู่เลยพรีเมียร์ลีกนะครับสุดสัปดาห์นี้นี่วันอาทิตย์นะฮะขยับเข้าไปเป็นช่วง Winter Time แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่างวันจันทร์เนี่ยเตะ พรีเมียร์ลีกปกติจะตี 2ใช่ไหมครับก็จะขยับเป็นตี 3ซึ่งรายละเอียดทุกอย่างการวิเคราะห์วิจารณ์จะอยู่ในBefore the Game ที่ผมบันทึกรายการไว้ในวันศุกร์ตอน 2 ทุ่มนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับอย่าลืมฝากทุกท่านด้วยกด Subscribe ช่องปาล์ม3บาท5บาทเหมือนเดิมแล้วก็เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับแล้วก็สวัสดีครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคอนเทนต์ของปาล์ม3บาท5บาทนะครับใครไม่อยากพลาดสิงห์บลูคาเฟ่บลูซูเดย์หรือว่าคอนเทนต์อย่างเชลซีดีเดย์อย่าลืมกดติดตามช่องปาล์ม3บาท5บาทนะครับจุ๊ก